สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ค้นหา Wi-Fi ในโน้ตบุ๊กหรือในคอมนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหาคือ ซ่อน Wi-Fi ตัวเองแล้วก็หาไม่เจอนะครับ ที่เคยทำตามผมใน อี พี หนึ่ง นะครับ และส่วน อี พี สอง ของเราก็จะสอนเกี่ยวกับการใช้งานในมือถือนะครับ ส่วน อี พี สาม นี่คือเรา จะสอนวิธีการใช้งานในโน้ตบุ๊กแล้วก็ในคอมพิวเตอร์นะครับ ใน Windows สิบ นั่นเองนะฮะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับตอนเพื่อนทำ วิธีการซ่อนเป็นแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะ เข้าระบบก่อนนะครับผม เพื่อนตอนนี้ผมจะไม่อธิบายมากนะครับ ผมต้องการให้คลิปมันสั้นนะฮะ ส่วนเพื่อนท่านใดที่ ยังไม่รู้นะครับ ก็ดู อี พี หนึ่ง กันได้นะครับ อี พี หนึ่ง จะทำละเอียดเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ผมจะทำเป็นย่อยๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขอใช้งาน โลกก่อนนะครับผม สักครู่สักครู่นะฮะ พอเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการปิดเปิด Wi-Fi ก่อนนะครับทำการซ่อน Wi-Fi ก่อนนะครับ จะได้ทำให้ละเอียดให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่ครับของผมติ๊กตรงนี้นะครับ คือตรงนี้ ที่โดนติ๊กอยู่ตรงนี้คือถูกซ่อนเรียบร้อยนะครับ Wi-Fi ผม อ่าเดี๋ยวผมจะติ๊กออกนะครับ ถ้าเพื่อนๆติ๊กออกแบบนี้แสดงว่า Wi-Fi เพื่อนๆก็ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ผมติ๊กไว้นะครับอ่าคือผมต้องการซ่อนแล้วก็จะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ กด submit เรียบร้อยนะครับอ่ามาดู Wi-Fi ของเรากันนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่านี่ครับ Wi-Fi ของผมนะครับผม เพื่อนๆก็ต้องจำตรงนี้ไว้ให้ได้นะครับผม เป็นชื่อ Wi-Fi ที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็จำรหัสด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆก็จดใส่กระดาษก็ได้นะครับ หรือถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับ ชื่อของเราตรงนี้นะครับ เพราะเราต้องใช้นะครับ ในโน้ตบุ๊กบางท่านอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในมือถืออาจจะได้ใช้นะครับ นี่ครับ ก็ตรงกันนะครับ อรรถชัยครับผมก็ ตรงกันนะครับ ผมจะกด ยกเลิกนะครับ ยกเลิกการเชื่อมต่อนะฮะ แล้วมาดูว่า Wi-Fi ของเราจะถูกซ่อนไหมนะครับ ปิดเปิดอีกทีนะฮะ นี่ครับ หายแล้วครับผม ชื่อของผมตรงขวามือเนี่ยฮะ ตรงนี้หายไปเรียบร้อยแล้วฮะ ลองปิดเปิดใหม่อีกทีนะฮะ นี่ครับหายเรียบร้อยแล้วนะครับ คือ มันถูกซ่อนเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็ไม่เห็น คนอื่นก็ไม่เห็นนะฮะ มาดูกันต่อเลยนะครับผม ว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับ นี่คือ Windows สิบ นะครับ ก็ ทำตามผมเลยนะฮะ เรามาดูรูปโลกตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ ตรงขวามือนี่ฮะ ติ๊กไปหนึ่งทีครับผม แล้วก็ จะมาอยู่หน้านี้นะครับ แล้วก็เพื่อนก็มาดูที่ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับผม Network นะฮะ Internet Setting นะครับผม กดคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ปังเห็นไหมนะฮะ มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับผม เพื่อนๆเห็นตัวสีแดงไหมครับเนี่ยสัญญาณมันถูกตัดเรียบร้อยนะครับผม คือ Wi-Fi ของเราใช้งานไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็ มาติ๊กตรงนี้ครับ T R O U ตรงนี้ครับผม T R O U นะฮะ ติ๊กเข้าไปหนึ่งทีครับ นี่ อ่าโน้ตบุ๊กของเราก็จะทำการค้นหานะครับ Windows สิบ ก็จะทำการค้นหา ชื่อ Wi-Fi ของเราที่เคยใช้งานนะครับ ที่เคยเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับผม คือตัวนี้ของเราทำการเชื่อมต่อมานะครับผมก็จะค้นหาง่ายเลยนะครับผม Connect to อรรถชัยเนี่ยครับผม แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ต่อเลยครับ A P P L Y นะฮะตรงนี้ครับ ติ๊กไปหนึ่งทีครับ ปัง แล้วก็ดูกันต่อนะครับว่ามันใช้งานไม่ได้ไหมครับ นี่ครับ มันก็บอกว่า connect to อรรถชัยนะครับผมก็ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็กดออกเลยครับ หรือว่าจะกดกากบาท หรือว่าจะกดข้างล่างตัวนี้ก็ได้นะครับ ติ๊กออกไปเลยนะครับผม เห็นไหมฮะ ตัวสีแดงหายไปเรียบร้อยครับ ตัวสีแดงหายไปแล้ว แล้วมาดูตรงข้างล่างกันแล้วนะครับผมว่า มันยังใช้งานได้จริงไหมฮะ นี่ครับ ตรงนี้ครับ Wi-Fi ของเรานะฮะ เห็นไหมครับ ชื่อของผมขึ้นมาเรียบร้อยครับ ตอนนี้ Wi-Fi ของผมถูกซ่อนเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ถูกซ่อนเรียบร้อยแล้ว อ่า เพื่อนๆก็ใช้งานได้ปกติ แต่เครื่องอื่นจะไม่หาไม่เจอนะฮะ นี่ทำการเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็มีแค่นี้ครับ วิธีการค้นหาในโน้ตบุ๊กนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะฮะ ผมก็ทำคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า โอเค เรียบร้อยนะฮะ แค่นี้ก็อันเป็นเสร็จนะครับผม อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดต้องการ ให้ผมทำคลิปอะไรขึ้นมาอีกนะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผม หรือข้องใจตรงไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ